หยิบปืนยิงเธอปัดปิ้วปิ้วปิ้ว มาเทโอหน้านายนะเหมือนกุ้งเกงลิงเลย <laughs> นี่มัน challenge อะไรกันคะเนี่ย วันแรกก็เอาเลย เท่ระเบิด เอ้ย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Notsoberry Legacychallenge นะคะ อันนี้ก็จะเป็น EP 1 เลยนะของ Tiffany Berry นะคะ หรือว่า Generation แรกในธีมสีมิ้นท์นะคะ เราก็พาน้องมาอยู่ในเมืองทัตโทซาเนาะ เพราะว่ามันดูแบบทะเลเยอะดี แล้วมันก็ดูสีมิ้นมิ้นดี เป็นไง จินตนาการล้ำเลิศ เราก็จะให้น้องมาอยู่ในล็อตนี้นะคะ ที่ชื่อล็อตว่า Via Romanza นะคะ ลงไปเลยจ้า โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในที่ดินนะคะของคุณทิฟฟานี่แล้วเนาะ เรามาลงบ้านให้ทิฟฟานี่กันเลยดีกว่า แล้วก็เข้ามาใน แกลเลอรี่ของเรานะคะ แล้วก็นี่ค่ะทิฟฟานี่ไมโครโฮมนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะทิฟฟานี่ก็มีบ้านอยู่แล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราควรจะทำกันเลยก็คือการสมัครงานนะคะ งานที่ชีทิฟฟานี่จะต้องทำก็คือเป็น scientist นะคะ หรือว่านักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ หน้าที่การงานนี้นะคะ ก็บอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งไหมที่เคยคิดว่าอยากจะมีฟอยล์อยู่บนหัวหรอ What มันคืออะไร หรือว่าอยากจะตกแต่งสตูดิโอนะคะ ด้วยถังน้ำใบใหญ่ๆ ที่มีฟอง bubble อยู่ข้างในถังนี้แน่เลยคุณ นักวิทยาศาสตร์นะคะ ที่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่ามี Gray Matter ก็คือมันสมองเป็นเลิศนะคะ ที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้เนาะ ก็คุณเนี่ยก็จะได้ unlock นะคะ เครื่องแต่งกายใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น UFO Hunter เครื่องแต่งกายอะไรอะนักล่า UFO เหรอ มันก็งงๆอยู่นะอาชีพนี้ดิฉันก็ไม่เคยเล่นนะคะ หรือว่าได้ปลดล็อกนะคะตัว Chemistry Lab นะคะ เพื่อที่จะได้มาปรุงยาแล้วก็คิดค้นพวกยาตัวใหม่ๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ เอาค่ะ ต้องทำค่ะ <laughs> Challenge เขาบอกมาหน้าที่การงานนะคะของ Tiffany นะคะ ก็คือจะได้ Promotion Task ก็ต่อเมื่อมี 2 Breakthroughs นะคะ ว่าแต่ Breakthroughs คืออะไร Scientific Breakthroughs นะคะ หลักการทางวิทยาศาสตร์นะคะ อ๋อ breakthroughs ก็คือการเหมือนปิ๊งหรือค้นพบไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะ คุณที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถค้นพบอะไรใหม่ๆได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในขณะที่คุณกำลังทำสวนอ่านหนังสือหรือว่ากำลังทำการทดลองใดๆนะคะ ชีทิฟก็จะต้องทำตรงนี้ให้ได้2ครั้งเนาะ ส่วนทางด้าน aspiration ของชีทิฟฟานี่นะคะ ก็จะต้องถูกเกลียดขี้หน้าจากซิม2ตัวนะคะ แล้วก็ต้องไปแสดงอากัปกิริยาร้ายๆ10ครั้งนะคะ ว่าแล้วก็มาเลยจ้ะตุ๊บตับอยู่หน้าประตูนะจ๊ะ คนนี้คุณแม่นางลูเซียนะคะ ก็เป็นหนึ่งในเพื่อนบ้านของเราใช่ไหมอาชิทิฟฟานี่ นี่ไง ไอ้หลอดไฟนี่คือการ breakthrough แน่เลยอะอ้าวไม่เต็มค่ะ เพราะว่าดิฉันให้ชิทิฟนะคะ มาต้อนรับเพื่อนบ้าน สวัสดีลูเซีย ขอเค้กฟรีหน่อย หิวของฟรี ขอกินเค้กฟรีหน่อยจ้ะ เขาจะเอาเค้กมาให้เราใช่ปะ ขอบคุณนะที่มาว่าแต่เค้กล่ะ ย่านนี้มีคนอยู่คนเดียวเหรอคะเนี่ย ดิฉันอยู่อย่างเดียวดายเหรอคะเนี่ยในย่านนี้ มาอีกคนแล้วคุณ แต่นี่ชื่ออะไร มาเทโอมาโควิก ลูเซียมาโควิก เขาเป็นสองสามีภรรยากันใช่ไหมคะ ทำความรู้จักกับเขาหน่อย หวัดดีมาเทโอ เค้กฉันล่ะ เอ้า คนที่นี่เขาไม่ให้ฟุตเค้กกันเหรอคะ นี่ไง เค้กอยู่นี่ไง เอามาให้ มาเทโอ ทำไมแกวางเค้กกับพื้น วางเหมือนได้ยินอะ <laughs> เออ วางบนโต๊ะสิ เอ้า ใครมาอีกอะ เพื่อนบ้านอีกคนเหรอ ฮะ อากาธาคัมเปอร์บอททอม เข้ามาทำไมแถวเนี้ยคุณ เรามาเริ่มกันทำ aspiration ของชีทิฟฟานี่กันเลยดีกว่านะคะ โดยเริ่มจากให้น้องนะคะ ไปแกล้งคนแถวนี้ก่อนเลยดีกว่า มาเทโอ นั่นอะไรอะนี่แน่ <laughs> แล้วก็ give fake bad news นะคะ ให้ข่าวลวงโลกนะคะ <laughs> ข่าวร้ายที่ลวงโลก ชีทิฟฟานี่ก็คือสนุกมาก ดูสิ สนุกใหญ่เลยอะในการแกล้งชาวบ้านอะเฮ้ย ของจริง นี่มัน challenge อะไรกันนี่ คุณมีการไปทำให้เขากลัวด้วยอะ แบะ <laughs> เฮ้ย challenge นี้มันมันมือจริงๆ อุ้ยครบแล้วว่าแต่ว่ายังไม่มีคนเกลียดเราเลยอะต้องทำยังไงดีนะ ต้อง perform mean interaction ใช่ไหม มาเทโอขอตะโกนใส่หน้าหน่อยดี เฮ้ยอะไรอะ insult การดูถูก ขอฉันดูถูกหน่อยนะ ว่านายลืมติดกระดุมคอบนน่ะ ดูถูกไหม ถูกจริงๆ แล้วก็อะไรอะเจียเหรอคะ เยาะเย้ยเหรอ การเยาะเย้ย โอ้โห นี่มัน challenge อะไรคะเนี่ย มาเทโอหน้านายนะเหมือนกุ้งเกงลิงเลย <laughs> คุณแล้วมันก็มีบอกว่า imply mother is a llama แม่แกน่ะมาเทโอ ก็คือลามะนะ <laughs> เป็นการเปรียบเปยว่าแม่แกเหมือนลามะเลย อะไรกันคะเนี่ย อุ๊ยแต่มาเทโอมันเป็นฟืนเป็นไฟเลยแฮะ มา คนละหมัด คนละหมัดนะมาเทโอแล้วจะดี มาเร็ว มาแล้วคุณ 10 fight 10 ตุบตับกันตั้งแต่งาน Welcome Wagon เลย นี่มัน challenge อะไรกันคะเนี่ย วันแรกก็เอาเลย อ้าว ชีทิฟฟานี่ชีแพ้ทุกคน มาเทโอแกกลับบ้านของแกไป ลูเซีย มาก็ดีแล้วนะ เพราะว่าสามีเธอน่ะ เป็นคนไม่ดีเลยมาเอามันกลับไปเดี๋ยวนี้เลย เมื่อไหร่จะมาเอาสามีเธอกลับไป เอากลับไปได้แล้ว เค้กก็ไม่อร่อยเลย ทำอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย โกรธแล้วคุณ ลูเซียเริ่มโกรธละ คุณดูเขาคุยกันสิ ดูดูดูคุณดูคุณดู นี่มันคือ challenge อะไรอ่ะ มันทะเลาะกันใหญ่เลยเนี่ย โกรธมาก ลูเซียโกรธมากๆ เดี๋ยวให้ชีทิฟฟานี่นะคะ ได้มาดูแลตัวเองก่อนนะคะ ที่จะไปทำอย่างอื่นอย่างใดนะคะ เพราะว่าสภาพชีทิฟฟานี่ตอนนี้ก็คือแบบย่ำแย่มากอะคุณ เอ้ย ทิฟฟานี่นะคะ ได้ไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็ค้นพบสิ่งใหม่ นั่นก็คือ Momentum Conserver นะคะ ชีทิฟฟานี่ก็ได้จดไอเดียนี้ไว้ในโน้ตบุ๊กนะคะ ตรงนี้ใช่ไหมใช่จริงๆด้วย อ๋อ สิ่งนี้เดี๋ยวเราไปทำที่ทำงานเนาะ ก็ให้นางนะคะ ได้มาอ่านหนังสือนะคะ เผื่อที่เราจะได้ค้นพบอะไรใหม่ๆเนาะ แล้วก็มี breakthroughs ครั้งที่2นะคะ โอเค นี่พอหลอดไฟมันเต็มนะคะ ชีทิฟฟานี่นะคะ ก็ได้ค้นพบสิ่งใหม่อีกแล้ว อันนี้คือการ breakthrough ครั้งที่2ของทิฟฟานี่นะคะ ทิฟฟานี่ก็ได้จดไอเดียนะคะ ลงในโน้ตบุ๊ก นั่นก็คือ Synthetic Food Serum นี่ไงคะ ก็ถ้าสมมุติว่าคุณกิน Food Serum ตัวนี้เข้าไปนะคะ คุณก็จะอิ่ม อิ่มมากขึ้นนะคุณ ค่าความหิวก็จะลดลงเนาะ ตอนนี้ชีทิฟฟานี่ก็ได้ไปนอนหลับนะคะ ทับผ้าห่มนะคะ อยู่ใน bunk bed ของเธอเนาะ โอเค เวลา 8 โมงเช้าแล้วนะคะ ชีทิฟฟานี่นะคะ ก็ตื่นมาด้วยความหิวโหย เรามาเสิร์ฟ breakfast กันเถอะทิฟ เอ้ย น้องเป็น vegetarian นะคุณ egg and toast มัน vegetarian นะคะ ก็ให้น้องไปทำ เราต้องอย่าลืมนะว่าซิมเราเป็น vegetarian คุณทิฟ คุณทำส้วมพัง อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาซ่อมค่ะ ไปกินข้าวก่อน ทำกับข้าวเสร็จยังไม่ทันกินค่ะ ต้องไปทำงานแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Future Sim Labs นะคะ คุณเนี่ยก็จะยุ่งค่อนข้างจะยุ่งเลยนะคะ ในการทดลองหรือว่าการค้นคว้าในสิ่งใหม่ๆต่างๆนะคะ หรือบางทีนะคะ คุณก็อาจจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวด้วยนะคะ มันคือหน้าที่การงานของคุณนะคะ ที่จะทำให้โลกนี้มันดีขึ้นนะคะ เราหวังว่าอย่างนั้นนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ โอเคไปเลยค่ะ ดูที่ทำงานของดิฉันสิคะ โอ้โห ชีทิฟมาถึงก็คือจ่ายเงินค่าอาหารแล้วก็วิ่งไปกินเลยค่ะ เยี่ยมค่ะ ในขณะที่ชีทิฟฟานี่กินนะคะ คุณดูสถานที่อันน่าเศร้าแห่งนี้สิคะ ดิฉันอยากจะกด build แล้วก็ renovate มันไปเลยนะตอนนี้เลย แต่ว่าวันนี้เราเล่นเกมกันก่อนนะ ว่าแต่ว่างานน้องจะต้องทำอะไรบ้าง ขอ metal จากเพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนร่วมงานของเรามีใครบ้างเอ่ย มาทำความรู้จักหน่อย การทำความรู้จักครั้งนี้มันจะต้องมีผลประโยชน์นะคะ ป้าคะ หนูเพิ่งมาทำงานวันแรก ขอ metal หนูหน่อยค่ะ มีขอคริสตัลด้วยค่ะ ขอเลยค่ะ อ่ะให้ทิฟฝึกการทำงานของชีไปนะคะ สิ่งต่อไปที่จะต้องทำก็คือขอคริสตัลจากเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็เอา metal นะคะมา analyze เอามาวิเคราะห์นะคะ metal น่าจะหน้าตาอย่างนี้นะ baconite อ่ะชีทิฟฟานี่ช่วยวิเคราะห์ metal หน่อยจ้ะ โอ้คุณ การมาฝึก analysis ตรงนี้นะคะ ก็ทำให้คุณเจอธาตุใหม่ๆด้วยนะคะ นี่ไงคะชีทิฟฟานี่เจอ oceanite นะคะ เป็นธาตุชนิดหนึ่งเนาะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ ดิฉันอ่อนต่อวิทยาศาสตร์มากเลยค่ะ เรียกได้ว่าผ่านมาได้ก็บุญแล้วนะคะ ในการเรียนชีวิตจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องมาคุยกับเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ หุ่นยนต์นักประดิษฐ์ตัวนี้ 10 นาทีเนาะ ในทักษการทำงานนะคะ บอกให้เรานะคะ เอาธาตุนะคะมาวิเคราะห์ แล้วเราก็ได้ oceanite มาพอดีเลยตะกี้เลยเนาะ ก็มาลองวิเคราะห์ธาตุตัวนี้กันดูนะคะ แล้วหน้าที่การงานของเราก็บอกให้เรามาลดน้ำต้นไม้อะสิ่งพวกเนี้ยเราจะเก็บไปปลูกที่บ้านกันนะทุกคน เก็บมันให้หมด เก็บมันทั้งสวนเลย สิ่งต่อมาที่ทำนะคะ ก็คืออยากทำอันเนี้ยคุณเขามีให้ทำพอดีเลยอะผสมยา ผสม food serum ค่ะ โอ้โห เรามาดูชีทิฟฟานี่ปรุงยากันนะคะ ใส่นู่นนิด นั่นหน่อยนะคะ อย่าทำระเบิดก็พอทิฟ ร้อนเหรอ นั่นร้อนเหรอ โอ้โห เป็นการทำงานที่แบบเท่ระเบิด เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทิฟ ไม่นะ อะไรเนี่ย โอ้ย เหมือนว่าจะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ ในขณะที่ทิฟฟานี่กำลังผลิตยาตัวนี้นะคะ รอบหน้าช่วยระวังมากกว่านี้หน่อยนะคะ ก็แหมวันแรกอะเนาะ replace ไปสิคะ ไม่ใช่เงินเรา เอาใหม่ทิฟ ไม่บึ้มค่ะ แต่เป็นประกายไฟเลยค่ะ จะกินหรือว่าจะให้คนอื่นกินนะคะ กินเองสิคะ เรามันต้องลองยาด้วยตัวเองใช่ไหมคุณ ไหนกินแล้วเป็นไงจ๊ะ มันจะช่วยให้เราไม่หิวนะคะ โอ้โห เนี่ย ค่าความหิวเต็มเลย เอ้ย งานจะหมดเวลางานแล้วอะอยากทำอันเนี้ย Momentum Conserver อะเราก็กดตรงไอ้กลมๆนั้น แล้วก็คือคลิกที่ Stellate นะคะ ให้น้องนะคะ อยู่ช้านะคะ อยู่ช้าค่ะ ดิฉันแปล ให้นางเลิกงานช้าค่ะ แล้วน้องช่วยมาทำโมเมนตัมนะคะ โหคุณอย่างเท่ บอกตรงๆเลยว่า เท่ระเบิด โอเค ทิฟฟานี่ก็ได้สร้าง Momentum Conserver ขึ้นมาแล้วนะคะ เอาเก็บใส่กระเป๋า เอากลับไปตั้งที่บ้าน เอาล่ะ ตอนนี้ก็ชิลๆแล้วเนอะ ให้น้องมา practice analysis ดีกว่า เผื่อจะได้เจอธาตุเอาไปใส่ตารางธาตุที่บ้าน นี่ไงชีทิฟ อ้าว ดิฉันกำลังจะอ่านตรงนี้ทุกคน ชีทิฟนะคะ ได้ไปฝึกการวิเคราะห์แยกแยะนะคะ แล้วก็เจอธาตุตัวใหม่นะคะ ชื่อว่ากูเบล็กนะคะ วันนี้ก็จบลงแล้ว แล้วทิฟฟานี่ก็ได้โปรโมชั่นด้วย ก็คือได้รับการเลื่อนขั้นใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็น Apprentice Inventor นะคะ ก็ได้เครื่องแต่งกายใหม่ได้ 32 เหรียญต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ได้ Journey to the Stars เป็นโปสเตอร์นะคะทุกคน ชีทิฟฟานี่ก็ได้กลับมาบ้านของชีแล้วนะคะ อาชีอยากพีพีแต่ว่าห้องน้ำพังอยู่ช่วยไปซ่อมด้วยค่ะ และในระหว่างนี้เราก็จะเอาธาตุมาใส่ตารางธาตุของเรากัน ลากลงไป ลากลงไป คุณว่า Momentum Conserver จะต้องไปใช้ที่ทำงานด้วยไหมอะเอาใส่กระเป๋าน้องไว้ก่อนละกันเนาะ แล้วก็ส่ง เดี๋ยวเราจะส่งพวกคริสตัลกับ metal พวกนี้นะคะ ไปที่ Geo Council นะคะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ย ทาง Geo Council นะคะ เขาก็จะส่งเป็น Element นะคะ หรือว่าเป็นไอก้อนธาตุอันเนี้ยกลับบ้านมาให้เราในเมลเนาะ ตอนนี้ก็ให้น้องมาทำสวนนะคะ มาปลูกต้น Snapdragon ที่เราไป snap มาจากที่ทำงานนะคะ <laughs> มันราคาดีใช่ไหมคะทุกคน เราก็เลยต้องปลูกมันนะคะ โอเค ผ่านไปวันแรกแล้วนะคะ อย่างทุเลทุลักนะคะ โอ้โห เป็นการใช้1วันได้แบบคุ้มค่าจริงๆ เรื่องของเพื่อนบ้านก็คือแบบรับเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว มีคนย้ายเข้านะคะ แล้วก็เอ้า แล้วงานฉันก็จะเริ่มแล้วคุณ มัวแต่มาเผือกเรื่องชาวบ้านเนี่ย มากินของเหลือในตู้เย็นทิฟเร็ว อู้ ได้เวลาทำงานแล้วนะคะ ไปทำงานกับชีด้วย ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ หน้าที่การงานในวันนี้นะคะ ก็ยังจะต้องขอคริสตัลกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็ให้ชีทิฟฟานี่นะคะ ได้ไปขอทั้งคริสตัลทั้ง metal เลย เพราะว่าเราจะต้องทำตารางธาตุของเราให้สมบูรณ์ด้วยไง แล้วก็ต้องไประดมสมองเหรอ brainstorm ไประดมสมองกับเจ้าหุ่นยนต์นักประดิษฐ์ตัวนี้นะคะ โหคุณเท่มากอะตรงเนี้ย เดี๋ยวจะ renovate นะคะ ให้มันถ่ายรูปสวยหน่อยนะ ไปทำรูปปกนะ <laughs> มันจะได้ดูไม่เศร้าหมองขนาดนี้นะคะ มาแล้วชีทิฟฟานี่ชีประดิษฐ์ซิมเรได้แล้วนะคะ สิ่งต่อไปก็คือต้องตั้งชื่อปืนด้วยนะคะ ว้าว ดิฉันก็จะตั้งชื่อปืนง่ายๆนะคะ ว่าน้องปิวปิวนะคะ เพราะว่าคิดอะไรไม่ออกแล้ว เฮ้ยอะไรอะต้องแช่แข็งเพื่อนร่วมงานเหรอ หยิบปืนยิงเธอปัดปิวปิวปิว นี่แหละคุณ มิน่าล่ะ มันถึงแกล้งชาวบ้านเขาไง มันมีเวลาแกล้งชาวบ้านจริงๆ เพราะว่าหน้าที่การงานก็คือให้แกล้งชาวบ้านเขาค่ะ เอาคุณทิฟคะ ถ้าคุณทำ task ของหน้าที่การงานเสร็จแล้วนะคะ ช่วยไป practice analyze ตรงนี้นะคะ จะดี เราจะได้ element ไปใส่ในตารางธาตุของเรากันนะคะเราให้น้องทำงานไปนะคะ ตอนนี้น้องนะคะ เจอธาตุตัวใหม่นะคะ ชื่อวอเลนตันนะคะ แล้วก็ได้การ breakthrough ครั้งที่ 3 นะคะ น้องสามารถประดิษฐ์ซิมเรได้ เราก็ทำกันไปแล้วเนาะ เมื่อกี้ไม่ได้อ่านไง ลืม อู้ มีเมลมาส่งพอดีเลยนะคะ พอกลับบ้านมาให้น้องไปเอา เมลนะคะ ได้พวกธาตุมาแน่ๆเลย นี่ไง ได้มาเต็มเลย ทิฟ และทิฟก็หิวอะ ทิฟช่วยไปหาอะไรกินนะ และทิฟก็ไปนั่งดูทีวีชิวๆนะคะ ส่วนเราก็จะเอาธาตุมาใส่ ไว้ในชาร์ตอันนี้นะคะ ลากลงไปเลยค่ะ อันไหนซ้ำก็เก็บไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าอาจจะมีโอกาสได้ใช้ในภายภาคหน้านะ ดิฉันไปดูมาเยอะไง เขาได้ใช้ <laughs> ตอนนี้ก็ส่งพวก ชิ้นส่วนคริสตัลกับ metal นะคะ ไปที่ Geo Council เหมือนเดิมนะคะ พรุ่งนี้ก็จะได้กลับมาอีกนะคะ ทุกคนคือเราให้ชีทิฟฟานี่ไปเข้าเมืองมา เพราะว่าเราได้ลงซิมไว้ใช่ไหมคะ พวกซิมที่แบบ คนจริงๆที่ไม่ใช่ NPC เดินนะคุณที่เป็นคนทำขึ้นมา เราก็จะสร้างเป็นกลุ่มนะคะ เป็นคลับของเรานะ ก็จะมีเพจ อันนี้คือเราสร้างเขาเองนะคะ แล้วก็มีคุณมิรุรันนะคะ อันนี้คือคุณซีนะคะGallery ID เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้ใน description box นะคะ ได้สร้างเขาขึ้นมานะคะ แล้วก็มีคุณไคร่านะคะ อันนี้ของคุณเซนแมน044นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งID เป็น Gallery ID ไว้ให้ใน description box นะคะ อาชีทิฟฟานี่ชีตื่นแล้วก็ช่วยมาเข้าห้องน้ำก่อนเลยจ้า เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็ช่วยไปหาอะไรกินนะคะ ระหว่างกินก็นั่งดูทีวีไปด้วยเลยนะคะ กินข้าวไม่เคยหมดจานค่ะ งานเริ่มก่อนทุกทีปะ เราไปใช้ชีวิตกันที่ทำงานนะ มาถึงที่ทำงานกันแล้วนะคะ ก็โอ้โห พอดีเลยอะ ตัวสกปรกพอดีเลยแล้ว task ของหน้าที่การงานให้ไปอาบน้ำแบบ thoughtful shower นะคะ ห้องน้ำนี่ก็คิดว่าจะทำใหม่นะ เพราะว่ามันดูแบบไม่ค่อย flexible กับการใช้งานของซิมเลย ดูลำบากลำบนในการเข้าห้องน้ำมากเลย เดี๋ยวเราก็จะ renovate สถานที่นี้ให้มันใช้แบบเข้ามือของเราหน่อยนะคะ ใน gameplay ของเรานะคะพอชีทิฟฟานี่อาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ช่วยมาขอเพื่อนร่วมงานนะคะ ขอคริสตัลมันไม่เห็นยากอย่างที่คิดเลยคุณ ก็เนี่ยขอวันละชิ้น2ชิ้นเนี่ย เดี๋ยวมันก็เต็มตารางแล้วคุณเชื่อไหม ไม่ยากหรอกจำคำนี้ไว้นะ แล้วทำไมจะต้องไปซุบซิบกับเพื่อนร่วมงานด้วยนี่คือหน้าที่การงานเหรอคะ มาฝึกทำการทดลองดีกว่าทิฟฟานี่เดี๋ยวเราก็จะให้น้องนะคะ ได้ทำ task ของหน้าที่การงานต่างๆ นานาไปนะคะ เอากินเข้าไปด้วยค่ะ ทิฟฟานี่ต้อง ปรุง Red Hot Serum เหรอคะ มันคือเซรั่มอะไรเอ่ย เพราะว่าเราได้รับการ breakthrough เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะ Red Hot ต้องใช้ basil นะคะ ในส่วนของเราเนี่ย ไม่มี basil นะคะ ไม่มี ไม่มีจริงๆด้วย เราก็ต้องกดโทรศัพท์ไปสั่งออนไลน์ค่ะ แล้วก็ปรุงยาได้เลย Red Hot จะบึ้มอีกไหมคะเนี่ย คราวนี้ เยี่ยมมากเลย พอเราปรุงยาเสร็จแล้วนะคะ ใน task เขาก็บอกให้เราดื่มยาไปด้วย โดนใจ โดนใจมากการดื่มยาเนี่ย น้องดื่มยาเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกอย่างไร หลังจากดื่มยาเข้าไปแล้วนะคะ ชีทิฟฟานี่นะคะ ก็รู้สึกเหมือนแบบ feeling leached to toilet ก็คือค่านะคะ การเข้าห้องน้ำมันจะลดลงอย่างเร็วยิ่งขึ้นนะคะ คุณเห็นไหมมันจะมีลูกศรแดงๆขึ้นอยู่นะคะ ก็คือกินยาเข้าไปแล้วฉี่จะแตกนั่นเองค่ะ อะไรกันคะเนี่ย แล้วเราต้องไป analyze element ด้วยเหรอคะ ว่าแต่เรามี element ไหมมีไป ไปเลย เฮ้ยคุณหน้าที่การงานมาให้แช่แข็งเพื่อนร่วมงานอีกแล้วอะ นี่ไง มันถึงเป็นนักวิทยาศาสตร์ขี้แกล้งไงซนขนาดเนี้ย เอะอะเอะอะก็จะหยิบปืนขึ้นมานะคะ เล็งไปที่เป้าหมายแล้วก็ยิงเลยค่ะ ชอบเสียงหัวเราะชีจังเลยว่าแต่ตอนนี้ก็คือฉี่จะแตกแล้วจะช่วยไปเข้าห้องน้ำก่อนเลยนะทิฟ แล้วตอนนี้ชีทิฟฟานี่ก็คือทำหน้าที่การงานเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะ เราก็เลยให้น้องมาทำ aspiration ในเวลางาน <laughs> ให้มาใช้คอมพิวเตอร์นะคะ แกล้งคนนะคะ เป็นเวลา 3 ครั้งนะคะ หมดเวลางานแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้รับการเลื่อนขั้นนะคะ เป็น Junior Tinkerer นะคะ ตอนนี้เราก็ทำงานได้ 39 เหรียญต่อชั่วโมงแล้วนะ แล้วก็ได้โคมไฟตั้งโต๊ะกลับบ้านไปด้วยพร้อมกับเครื่องแต่งกายในหน้าที่การงานใหม่นะคะ กลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวให้ชีทิฟฟานี่นะคะได้ไปทำสวนหน่อย อ้าวสวนไม่มีอะไรต้องทำมาทุกคน งั้นก็ให้ชีทิฟฟานี่นะคะ ส่งพวก element เนาะไปที่ Geo Council นะคะ เฮ้ย เมื่อกี้มันเป็นหน้าเพื่อนเรานี่ แล้วทำไมพอกดขึ้นมาหรือว่าสายซ้อนคะเนี่ย เป็นคุณมิรุรันนะคะ โทรมาชวนไปเดท ไปไหมไปไหมไปไหมไปสิจ๊ะ คือเราก็ได้ไปอ่าน challenge นี้มานะคะ จนครบแล้วนะ ใน generation ที่ 3 นะคะ หรือว่าสี yellow นะคะ สีเหลืองนะคะ ก็จะต้องสนิทกับ generation แรกนะคะ ก็คือมินนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องรีบๆทำ task ต่างๆของในแต่ละ generation นะทุกคนทำให้มันเร็วขึ้นนิดนึงเนาะไม่งั้นเดี๋ยวชีมินชีตุยไปแล้ว generation ที่ 3 ก็จะไม่มีคนสนิทด้วยเลย เพราะว่าเขาเขียนกฎกติกาไว้แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะ stick to the rules นะคะ ก็คือจะยึดตามกฎกติกาเขานะ มีลุลัน ไหนถามมีลุลันสิว่า เธอมีใครในใจหรือยังจ๊ะ ที่ชวนฉันมาเดทเนี่ย อ๋อ ยังโสดอยู่ อุ้ยเขากอดกันด้วย อุ้ย ทำไม first kiss ได้แล้วอะเรามาดูกันนะว่า ชีจะได้ first kiss ไหม เขาจะรับจูบแรกของเราหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ตอนแรกก็เอาเลยเหรอทิฟ เฮ้ย เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปแบบ modify เขาใน CAS หน่อยอะคุณ เพราะว่าดิฉันมีภาคไม่เหมือนกับคุณซีนมีไง บางอย่างมันก็จะหายไป อ้าวเรามาเจอซิมอีกตัวที่เราเอาลงไว้นะคะ คุณเจเน็ตมิสเตอร์นะคะ ของคุณเซนแมนเหมือนกันนะตัวนี้ เดี๋ยวเอาเธอเข้ามารวมกลุ่มก่อนเอาล่ะ เราก็จบการเดทเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับมาบ้านอันแสนสุขของทิฟฟานี่แล้วนะคะ ให้น้องไปหาอะไรกินก่อนจะหมดวันเนาะ โห EP แรก progression เราไปไกลมากเลยอะ aspiration นะคะ เราถึงระดับที่ 2 นะคะ ไกลมาก ส่วนในเรื่องของตารางธาตุของเรานะคะ ก็มี 1 2 3 4 5 6 อันแล้วนะคะใน EP แรกนะคะ และที่สำคัญก็คือได้ The Gang เพื่อนสาวมาครบทีมที่เราลงไปเลย และคุณมีรุรันกับเราก็มีกุ๊กกิ๊กกระปุกกิ๊กกุ๊กกันนะคะ เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะไปแต่งตัวคุณมิรุรันใน CAS นะ แต่ว่าเป็น off screen เนาะ ก็คือเดี๋ยวจะไปแต่งของเราเองนะคะ จะได้ไม่มารกหูรกตาใน challenge ของเรานะ เพราะว่าแพ็คที่เรามีกับคุณซีนมีเราอาจจะไม่มีบางแพ็คที่เขามีอะเนาะ มันก็จะทำให้บางสิ่งบางอย่างได้หายไปนะคะในวันนี้นะคะ เราก็ขอส่งคุณผู้ชมไปตอนน้องทิฟฟานี่นอนหลับทับผ้าห่มนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ